นล่างเลยที่แอดประทับใจมากที่สุดก็ โอ้โหบนล่างเลยนะครับเนาะ แล้วขอ ขออีกด้านหนึ่งอ๋ออีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอส เอสเขาไปดูเลขนะ เลขยังเอ่ย ไหนไหนเลขตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย นี่บอกอืม นี่ฮะสี่เก้าแปด สี่เก้าแปดนะครับสี่เก้าแปดให้ไม่ เอฟ ซี โอ้ กล้องหลายกล้องจัดสี่เก้าแปดเด้อ นะครับสี่เก้าแปดเดี๋ยวเขียนให้ดีกว่านะครับสี่เก้าแปดเพราะว่า ถ่ายทอดสดไปพร้อมกันสี่ช่องเลย สามช่องเลยครับ เดี๋ยวเขียนให้นิดนึงนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะไปส่งด้านหนึ่งให้ เอฟ ซี ได้ชมนิดนึงว่า อ่าด้านนั้นจะเป็นเลขอะไรด้านนั้นก็เลขออกไปแล้วนะครับนะ นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเอฟเขียนเลขให้หน่อยนิดนึงนะครับ
จากอำเภอประทาย
จ้าได้ไหมจ้า โอเคไปได้อยู่นะ สี่ เก้าแปดเนาะครับ อ่าได้แล้วนะครับได้แล้ว เอฟ ซี นะครับสี่เก้าแปดนะ เดี๋ยวจะส่งให้ เอฟ ซี ชมโอ้ มือ อ่ะเนี่ยครับเลข เลขพี่ยุวดีนะครับพี่ยุวดีนะครับที่อยู่บุรีรัมย์นะครับถูกเลขหลายนะครับอันนี้มาแก้บน มาแก้บนนะเห็นไหมครับอ่ามาแก้บนตัวเลขที่เสียมสีได้ก็เจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็สี่เก้าแปด เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ด สี่เก้าแปดนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เห็นไหมครับ
ถูกหลายบ่
ได้สามใบแล้วก็ได้แล้วก็ได้หาศูนย์มันอั้นแม่แต่มันบ่อั้นโอ้ยอั้น
สาธุสาธุ
ยัง
ยังว่า
ได้หลายก็มาอันก่อนเอ้ายังได้อยู่ดอกสามใบนั่น
มาอั้น
เอาได้อยู่บ่
ได้ได้สามใบ
ได้ตัวไหน ทำไป
สามใบแต่ว่า
ถ้าบ่อันได้หลาย
หาศูนย์มันอั้นมันได้บ่เต็ม
อืม ได้ซ้ำใบก็ยังดีเนาะ
ได้ดีแล้ว
จ้าดีดีจ้ะมื้อนี้ขอเพิ่นให้ได้หลายกว่าเก่าสิได้มาซอยสร้างซอย
จะมาอีก
มาซอยเฮ็ดสร้างซอยแปลงมาอยู่
แปลงให้ จ้า
อืม
อันนี้นั่งภาวนาอยู่บ้านนี่ถ้าลูกถูกลูกสิมา มามาไหว้อาหารข้าวหวานแล้วก็ผลไม้ปฐมวันที่หนึ่งก็สิมาจัดสวนหย่อมให้เพิ่น
ลูก
นาน
แล้วก็น้ำมนต์ให้เพิ่น
นาน
ก็รางวัลที่หนึ่งคือบ่เอาอันหมอลำมาลงโลด
เอามาลั่นนะ
หมอลำตัว
เอาหยังก็ได้บ่ยากดอก
เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อเพิ่นมักมึงเพิ่นโบก
เออ
แม่นบ่
มักเบิ้งเพิ่น
ครับ
จ้าได้ยาย
มักเพิ่นจับปิงปองนำ
อ่า รางวัลที่หนึ่งนะครับ
รางวัลที่หนึ่งเนาะเอ้ยสาธุสาธุ
แสดงพ่ออยู่นะครับ
จ้ะเออมักตัวไหนเนี่ยที่ที่จับได้เนี่ยมักตัวไหน
เมื่อเมื่อกี้เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดห้าเจ็ดกับอ่า
เก้า
สี่ สี่เก้าแปดเอ้ยสี่สี่แปดเก้าเป็นบ่
เก้าแปดเก้าแปดหยัง
นั่นเลย
ใช่เลยอยู่เก้าแปดสี่แม่นบ่
เลขหยังชอบหยังมักตัวไหน
ไม่หยัง
เอาเอาเลขมักตัวไหนเอามักตัวไหน
นี่บอกนี่
จ้า
อ๋อ
เลขมักตัวไหนมักตัวไหน
มา มาตัวใดวะติ
จ้ามักตัวไหน
ตัวไหน
โอ้เพิ่งมักมักทั้งสองตัวนั่นแหละ
มักทั้งสองตัว
ว่า
จ้า
เขย่าไอ้ซิมซี่
แอม
เออ
ยูทูบอะไรก็นี่
เออ
โยกหลายตัว
โอ้โหบ่มีมักในใจเลยบ่
มักนี่แหละ
โอ้ข้างล่าง
เพราะว่าเพราะว่าก่อนก่อนสิมาฝันเห็นยายมี่เนาะต้องต้องเอาซีนำนะ
โอ้ฝันเห็นเพิ่นนำ
จ้าฝันเห็นเพิ่นว่าว่าในจิตใจคือเพิ่นนั่นล่ะไปหา
อืม ไปหา
จ้าแต่บ่ฮู้หรอกว่าเพิ่นหน้าตาจังไดบ่บ่ฮู้ฮู้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นคือสิฮู้ว่าเฮาสิมานี่เนาะ
อื ม จ้ะ
มานี่แล้วเพิ่นเลยเข้าฝันนะก็เลยว่า
เพิ่นเพิ่นได้คุยอะไรเข้าฝันเนี่ย
บ่ได้คุยเพิ่นใส่ชุดขาวไปหา
อืม ไปชุดขาว
จ้ะ
ไปผู้เดียวสิ
ไปกับเด็กน้อยคนหนึ่ง
ได้ก่อยคนนึง
เด็กน้อยคนหนึ่งชุดขาวคือกัน
โอ้
ก็เลยว่ามาเอาเลขสี่นำ
บ่แม่นท่านถือศีลแล้วบ่วันพระเนาะวันนี้เนาะ
วันพระ
โอ้
จ้ะเมื่อคืนมันคืนมันโกนเนาะ
วันโกน
จ้า
โอ้โหแล้วก็มักตัวนี้ข้างล่าง
จ้า
เลขหยัง
ข้างบนนี่ก็มาคือกันแต่มาข้างล่างแห้งกว่า
แหงกว่าเลขหยังข้างล่างเลขหยัง
มาสี่แปด
สี่แปด
จ้ะ
โอ้สี่สี่แปดเก้าเอ้ยสี่สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
อ๋อจ้ะมักสี่แปดด้วยจ้ะสาธุสาธุจ้า
จ้า สาธุสาธุโชคดีไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ จ้า
จ้าส่งมาเด้อ
จ้าสาธุมงมันมันมันอืมโอ้ยสาธุสาธุเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะทางเพจก็ดีทางช่องขุมทรัพย์พญานาคก็ดีนะครับอีสานนิวอีสานนิวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมาส่งครั้งครั้งนี้ให้ด้วยนะมี เอฟ ซี โทรมาโอ้เราจัดให้นะครับด้านข้างด้านนี้ที่ยังเหลือตัวเดียวโดโดเท่านั้นตัวเดียวโดโดเท่านั้นตามมาหลายคนบอกโอ้ตามมาทุกงวดแล้วโอ้ผมก็ตามมาทุกงวดแล้วยายก็ตามมาทุกงวดแล้วซื้อตลอดเลยหนึ่งแปดแปดหนึ่งมาลายซีโอมือใดซีโอนะครับ <laughs> มางวดนี้เลยครับมางวดนี้เลยครับที่ยังโบออกนะครับนะสนมออกหรือเปล่าสนมขอเสียงหน่อยครับสนมนะครับแปดหนึ่งนะครับสนมแปดหนึ่งที่ยังบออกเนาะหนึ่งแปดแปดหนึ่งจัดไปนะครับลองดูเด้อถ้าชอบก็มักถ้าชอบก็จัดไปครับสนมหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับยังเหลือเหลือตัวเดียวนะครับทางด้านนี้นะครับเพราะสองเจ็ดออกไปแล้วนะครับทั้งสองรอบสองตัวออกไปแล้วทั้งสองรอบออกทั้งสามตัวด้วยนะครับเนาะออกไปสองรอบเลยทั้งนู้นออกไปครบเลยนะครับครบเลยครบยังไงครับครบไปเลยบนล่างเลยนะครับออกพร้อมกันเลยนะแล้วที่ยังไม่ออกก็คือที่ยังไม่ออกก็คือหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดแล้วก็ ที่ยังไม่ออกมีแค่นี้เองครับมีหนึ่งแปดด้านข้างจะออกไปหมดแล้วนะด้านข้างทุกข้างออกหมดแล้วเหลือแค่หนึ่งแปดนะที่ยังไม่ออก เอฟ ซี ต้องดูด้วยนะทางด้านนู้นมีแค่หนึ่งหกกับห้าศูนย์ออกไปแล้วเมื่อเมื่อวานนี่ครับ ออกไปแล้วนะครับยังเหลือหนึ่งแปดที่ยังไม่ออกหนึ่งแปดที่ยังไม่ออกนะครับ แล้วก็ด้านด้านหน้ายังเหลือด้านหน้าที่ยังไม่ออกก็มีสี่ตัวเด้อ สองศูนย์ เก้าเจ็ดสองศูนย์เจ็ดเก้าหรือสองศูนย์เก้าเจ็ดนี่แหละครับ นะที่ยังไม่ออกนะครับดูชีวิตบ้านบ้านอาจารย์ใบ อาจารย์ใบจะยก จะยกขันห้าขันแปดนะครับ อาจารย์ใบจะยกขันห้าขันแปดนะครับ ครับคุณชาย นะครับดูอาจารย์ใบจะยกขันห้าขันแปดนะครับ เราก็ไม่รู้ว่า แกพูดอะไรนะครับเราก็ไม่รู้นะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ว่า ท่านก็มีความศรัทธาเหมือนกันนะครับอาจารย์ใบนะครับ
มานะครับท่านผู้ชม
อาจารย์ป้อม
ครับกับ
มาดูคุณพี่อิ๋วนะครับได้สี่สิบหกใบไปงวดที่แล้วได้ถึงสี่สิบหกใบหนึ่งหก
อิ๋ว
สี่สิบหกใบ
มาล้วงปิงปองอย่างเดียว
อ่า
คือคืองวดที่แล้วพี่อิ๋วนี่มาล้วงปิงปองอย่างเดียวเลยหนึ่งหกได้ไปสี่สิบหกใบ
สี่สิบหกใบ
นี่คนนี้เลยตัวจริงเสียงจริง
นะครับ
นะครับวันนี้มาจะมาขอเหมือนเดิม ดูสังเกตนะครับวิธีหยิบธูปมาจุดไหว้ ไม่นับดอกนะ นะครับไม่นับดอก
น่าจะสามสิบหกดอกนะเนี่ย
สี่สิบหกใบครับ มาล้วงปิงปองอย่างเดียวงวดที่แล้ว วันนี้จะล้วงปิงปองมาแก้บนจะล้วง สี่สิบหกใบนะครับคุณพี่อิ๋วจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะครับได้จริงๆนะครับไม่ได้แบบมาพูด ให้ดูสวยงามนะครับคุณพี่ได้ไปจริงๆเรื่องจริงที่เหลือเชื่อแต่ก็ได้ไปแล้ว นะครับ กับคุณพี่อิ๋ว นะครับจากอำเภอปราสาท นะครับวันนี้มาขอจริงๆนะครับ มาดูกัน ตอนนี้ยังไม่จับเพราะว่า
คนเยอะ
นี่เขาเรียกว่า
รอรอ
ของดีต้องรอให้นานหน่อย
รอให้นานๆหน่อย
อืม
ของดีมีน้อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคอยรอแป๊บ
เขา
เดี๋ยวมาดูนะครับอดใจรอสักหน่อยทุกคนใจหายแวบนึกว่าจะไม่จับแต่จับอยู่แต่ว่าต้องรอหน่อยนึง
หนึ่งนะครับ ใจหายเออ ต้องรอหน่อย
ว่าต้องมีสมาธิก่อนนิดนึง
นะครับรอหน่อยนึงสมาธิต้องมานะครับถึงจะ
ครับ
รอไหมครับ
ได้โชค
รอครับ รอนะรอเดินเติบอยู่นะนี่
รอค่ะรอรอรอค่ะรอ
ไปนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผมท่านผู้ชม
อืมปกติทูบหมดก่อนถึงจับแม่น
เราบอก
จะไปยังไงนะ
โอ้โห
จังไปจังไปเบิ้งหรอกกับตัดใส่กัน เอามาจับใส่กัน จับจับจับ ตัดเดียวกัน
สาธุสาธุสวัสดีเด้อทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับอยู่หลักกิโลเด้อนะครับ คุณกุ้งทองด้วยสวัสดีจ้าเกษตรสวัสดีครับผม เอาเอสไม่ได้อ่านเลย <laughs> เยอะแยะเลยครับ สวัสดีเด้อทุกคนทุกท่านนะครับ ที่อ่านก็ดีไม่อ่านก็ดีนะครับ โอ้โหขวัญเยอะมากน้ำตาไหลแล้ว อุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้แล้วตอนนี้ไฟไหม้ทูบนะครับไฟไหม้ทูบแล้ว คนมาเยอะจนไฟไหม้ทูบ
ขายบ่พอดี
ทูบเสียงทายบ่
บอกเขาเอาถูกมาเองคือว่าเขามีขายที่จะไหน
อู้ท่านไม่รับเหรอ
โอ้โหกระจายเลย
รับฟังหรือว่ายังไงเนี่ย
เอาไม้เอาไม้จ้ะไม้